ยาดมตราไผ่คู่
สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นวันที่สอง วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่สอง มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากคณะนิติศาสตร์คณะเภสัชศาสตร์วิทยาลัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุขวิทยาลัยปิโตรเลียมและปิโตรเคมีวิทยาลัยประชากรศาสตร์คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีคณะวิศวกรรมศาสตร์คณะสหเวชศาสตร์สถาบันนวัตกรรมบูรณาการและคณะวิทยาศาสตร์เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายรวม สองพันหกร้อยสิบห้า คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยดำเนินงานเพื่อขับเคลื่อนสู่สถาบันการศึกษาในระดับนานาชาติภายใต้วิสัยทัศน์มหาวิทยาลัยไทยคุณภาพระดับโลกสร้างคุณค่าเปลี่ยนชีวิตผ่านภูมิปัญญาแห่งนวัตกรรมความเชี่ยวชาญและจิตวิญญาณเพื่อสังคม เป็นมหาวิทยาลัยที่ช่วยเปลี่ยนชีวิตให้กับผู้เข้าเรียนให้มีโอกาสที่ดีขึ้นทั้งทักษะความเชี่ยวชาญจิตวิญญาณการเป็นผู้ให้เป็นองค์กรหลักในการพัฒนาและสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับประชาชนชาวไทยและประชากรชาวโลกคิดค้นนวัตกรรมและสร้างสรรค์ผลงานทางวิชาการใหม่ๆสู่การเป็น Global Thai University มุ่งเน้นการขับเคลื่อนที่มีนิสิตเป็นศูนย์กลางซึ่งนิสิตส่วนใหญ่ร้อยละหกสิบศึกษาอยู่ในกลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพและวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี มหาวิทยาลัยใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ มาประยุกต์ใช้ทั้งการเรียนการสอนและการปฏิบัติงานแก่คณาจารย์และนิสิต รวมถึงส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตแก่ประชาชนทั่วไปในรูปแบบการเรียนแบบ นอนดีกรี ให้เกิดการเรียนรู้ที่สร้างสรรค์ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่รวดเร็วในยุคปัจจุบันเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังส่งเสริมและสนับสนุนให้นิสิตฝึกงานและศึกษาดูงานทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์จริงและพัฒนาทักษะที่จำเป็นตลอดต่อตลาดแรงงานและได้ร่วมกับ World Economic Forum มีการวิเคราะห์และเตรียมความพร้อมสำหรับตลาดแรงงานในอนาคตที่ส่งผลต่อการพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับตลาดแรงงานการพัฒนาเว็บไซต์แอปพลิเคชันคัดสรรเพื่อให้นิสิตรู้จักตัวเองช่วยให้นิสิตเลือกวิชาเรียนและกิจกรรมที่เหมาะสมเตรียมความพร้อมสู่โลกการทำงานและชีวิตในอนาคต รวมทั้งการพัฒนาจุฬาจีนี่ เอ ไอ อัจฉริยะสำหรับนิสิตและบุคลากรในการค้นคว้าการเรียนรู้การสอนและการทำวิจัยพร้อมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับประชาชนผ่านคอร์สเรียนออนไลน์ฟรีจุฬามุกที่มีมากกว่า หนึ่งร้อย คอร์ส ทั้งนี้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตั้งเป้าหมายเป็นมหาวิทยาลัยนานาชาติมีนโยบายเชิงรุกรับนิสิตต่างชาติทุกระดับชั้นส่งผลให้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนิสิตต่างชาติประมาณ สามพัน คนจาก หกสิบ ประเทศเข้ามาศึกษาแลกเปลี่ยนและศึกษาในระดับปริญญาตรีในหลายหลักสูตร จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ
ไปกันที่อินโดนีเซียนะคะคุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์ที่อาคารเรียนที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างพังถล่มค่ะคุณผู้ชมเบื้องต้นนะคะพบผู้เสียชีวิตแล้วสามคนแต่ก็ยังมีผู้สูญหายค่ะที่คาดว่าน่าจะติดอยู่ใต้ซากอาคารอีกหลายสิบคนเลยทีเดียวนะคะเหตุอาคารพังถล่มครั้งนี้ค่ะเกิดขึ้นที่โรงเรียนสอนศาสนาอิสลามในเมืองชิโกอาโจจังหวัดชวาตะวันออกเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายวันจันทร์ระหว่างที่ผู้คนจำนวนมากกำลังประกอบพิธีละหมาดอยู่ที่ชั้นล่างของอาคารซึ่งในขณะนั้นนะคะกำลังมีการก่อสร้างต่อเติมอาคารอยู่ด้านบนค่ะ ล่าสุดค่ะมีการยืนยันผู้เสียชีวิตแล้วสามคนขณะที่มีผู้รอดชีวิตเก้าสิบเก้าคนในจำนวนนี้ได้รับบาดเจ็บต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลประมาณแปดสิบคนบางคนมีอาการสาหัสจนถึงนี้ถึงตอนนี้นะคุณผู้ชมนะก็ยังมีคนที่ติดอยู่ใต้กองซากปรักหักพังเนี่ยอีกสามสิบแปดคนค่ะขณะที่สื่อหลายสำนักนะคะก็รายงานว่าอาจจะมีคนติดอยู่ถึงหกสิบห้าคนซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้กู้ภัยก็กำลังเร่งค้นหาอย่างหนักค่ะแต่ว่าปัญหามันก็เกิดค่ะเพราะว่าการทำงานค่อนข้างยากลำบากคือคุณผู้ชมดูภาพสิเราจะเห็นไหมคะว่าแผ่นคอนกรีตขนาดใหญ่ที่มันพังถล่มลงมาเนี่ยมันทับซ้อนกันอยู่หลายชั้นเลยค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเอาเครื่องจักรกล เรียกว่าเป็นเครื่องจักรกลหนักเนี่ยนะคะรถตักรถเครนเนี่ยเข้ามาช่วยยกแผ่นคอนกรีตซึ่งก็ต้องใช้ความระมัดระวังเพราะมันอาจจะทำให้อาคารที่พังถล่มทรุดตัวลงมาได้คืออยากให้ผู้ชมนึกภาพตอนที่ตึกถล่มบ้านเราอะนะคะทุกอย่างมันต้องทำอย่างเบามากเพราะว่าเราไม่รู้ว่าใต้ซากยังมีคนที่รอดชีวิตอยู่ด้วยหรือเปล่าด้วยนะคะสาเหตุเบื้องต้นค่ะที่ทำให้อาคารพังถล่มเนี่ยเจ้าหน้าที่คาดว่ารากฐานของอาคารไม่สามารถรองรับน้ำหนักของการก่อสร้างบนชั้นที่สี่ได้ค่ะเดิมทีอาคารเรียนหลังนี้นะคะเป็นอาคารสองชั้นแล้วก็อยู่ระหว่างการ สร้างต่อเติมเพิ่มอีกสองชั้นค่ะ และมีรายงานด้วยนะคะว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นเด็กชายค่ะโดยนักเรียนในโรงเรียนสอนศาสนาแห่งนี้จะมีอายุระหว่าง สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีค่ะ
นอกจากพายุไต้ฝุ่นบัวลอยจะสร้างความเสียหายผลกระทบในบ้านเราแล้วค่ะไปดูประเทศข้างเคียงนะคะอย่างเวียดนามก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักเหมือนกันนะคะล่าสุดเนี่ยผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น ยี่สิบหก คนแล้วแล้วก็มีบ้านเรือนนับแสนหลังที่ได้รับความเสียหายค่ะส่วนที่สปป.ลาวน้ำท่วมหนักเช่นเดียวกันนะคะไปดูกันหน่อยค่ะว่าได้รับความเดือดร้อนเป็นวงกว้างขนาดไหนชาวบ้านในจังหวัดเหงะอานทางภาคกลางของเวียดนามก็ต้องเดินลุยน้ำแบบนี้ค่ะก็ประมาณเข่าเลยนะคะน้ำท่วมหลังจากฝนตกหนักจากไต้ฝุ่นบัวลอยที่พัดขึ้นฝั่งที่เวียดนามไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา วันนี้รัฐบาลเวียดนามแถลงยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น ยี่สิบหก คนแล้วแล้วก็สูญหายอีก ยี่สิบสอง คนขนข้าวขนของเท่าที่ทำได้กันออกมาแบบนี้นะคะผู้สูงอายุก็นี่ค่ะก็ยังนอนและด้านล่างข้างเตียงยังเป็นน้ำแบบนี้เลยนะคะตอนนี้คือไต้ฝุ่นบัวลอยเนี่ยถือว่าเป็นพายุที่สร้างความเสียหายหนักที่สุดให้แก่เวียดนามในปีนี้ข้อมูลของรัฐบาลบอกว่ามีผู้บาดเจ็บ หนึ่งร้อยห้า คนบ้านเรือนกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน หลังได้รับความเสียหายส่วนใหญ่อยู่ในจังหวัดเหงะอานแล้วก็หาติ๋นนะคะนาข้าวและพื้นที่เพาะปลูกถูกน้ำท่วมไปประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ไร่ ก็มีต้นไม้ที่หักล้มโค่นแบบนี้ด้วยค่ะหลายพื้นที่ปริมาณน้ำฝนมากกว่า สามร้อย มิลลิเมตรในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมและดินถล่ม ส่วนที่กรุงฮานอยน้ำท่วมหนักเหมือนกันนะคะจากฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นในย่านใจกลางเมืองทำให้ถนนหลายสายจมอยู่ใต้น้ำการจราจรเป็นอัมพาตค่ะ นี่ประดิษฐ์กันเองเลยนะก็เพื่อไม่งั้นออกจากบ้านไม่ได้เลยนะคะส่วนการคมนาคมค่ะทั้งทางเครื่องบินและรถไฟระหว่างกรุงฮานอยกับพื้นที่ทางเหนือก็ยังไม่สามารถกลับมาเปิดบริการโรงเรียนหลายแห่งต้องปิดทำการในวันนี้ ไปดูที่ลาวกันบ้างนะคะสปป.ลาวน้ำท่วมหนักเหมือนกันค่ะจากอิทธิพลของพายุบัวลอยที่ล่าสุดอ่อนกำลังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำก่อนหน้านั้นกรมอุตุนิยมวิทยาและอุทกวิทยาของสปป.ลาวประกาศเตือนภัยพายุโซนร้อนบัวลอยที่จะเคลื่อนผ่านลาวระหว่างช่วงปลายปลายเดือนนะคะ กันยายนค่ะ คุณผู้ชมดูกระแสน้ำความแรงของน้ำแล้วสีของน้ำทำให้ฝนตกหนักในหลายพื้นที่ น้ำท่วมฉับพลัน ดินโคลนถล่ม ก็ขอความร่วมมือจากประชาชนแล้วก็หน่วยงานท้องถิ่นนะคะว่าช่วยกันเฝ้าระวัง เตรียมพร้อมรับมือฝนที่จะตกหนักติดต่อกันหลายวัน อาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของประชาชนด้วยค่ะ
หลายพื้นที่นะคะยังคงรับผลกระทบจากพายุบัวลอยค่ะพรุ่งนี้ก็ขึ้นเดือนใหม่แล้วนะคะก็ยังมีแนวโน้มนะคะว่าฝนจะลดลงแต่ก็ยังคงจะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะแต่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนบ้างนะคะตรวจสอบเพิ่มเติมกันหน่อยค่ะจากคุณคณิษฐาอมรเมธวรินทร์ในลมฟ้าอากาศค่ะ
สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
สวัสดีค่ะ ได้เวลาพบกับคณิษฐาลมฟ้าอากาศกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้หลายพื้นที่ยังได้รับผลกระทบจากพายุบัวลอยค่ะ ที่ตอนนี้สลายกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วนะคะ ส่วนพรุ่งนี้เริ่มเดือนใหม่ค่ะ สัปดาห์แรกของเดือนตุลาคมแนวโน้มประเทศไทยมีฝนลดลงนะคะ แต่ว่ายังคงมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ทั้งนี้เนื่องจากร่องมรสุมมีกำลังอ่อนลงค่ะ และจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะ ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยก็จะมีกำลังอ่อนลงค่ะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนนี้มีกำลังปานกลางนะคะ โดยทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ แต่ว่ายังต้องขอให้เรือเล็กทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งต่อไปจนถึงพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันค่ะ ส่วนช่วงนี้ตรวจสอบกันต่อนะคะกับสภาพอากาศรายภาคในวันพรุ่งนี้ค่ะ เริ่มกันที่ภาคเหนือ พรุ่งนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศา สูงสุด สามสิบสอง องศาค่ะ ภาคอีสานค่ะ เจอฝนร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศา สูงสุด สามสิบสาม องศาค่ะ ภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะ ยังเจอฝนร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะภาคตะวันออกมีลมแรงด้วยนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศา สูงสุด สามสิบสี่ องศาค่ะ ต่อกันที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะ พรุ่งนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศา สูงสุด สามสิบห้า องศาค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนเยอะกว่านะคะ ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศา สูงสุด สามสิบสาม องศาค่ะ กลับขึ้นมาที่กรุงเทพและปริมณฑลกันค่ะ พรุ่งนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหก องศา สูงสุด สามสิบสี่ องศาค่ะ ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะ กรมอุตุนิยมวิทยายังเตือนจังหวัดที่เสี่ยงฝนตกหนักบางแห่งนะคะ โดยเฉพาะที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู และอุดรธานีค่ะ และอิทธิพลของพายุบัวลอยทำให้ช่วงนี้นะคะ กรมชลประทานปรับเพิ่มการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาต่อเนื่อง โดยเมื่อวานนี้ค่ะ ตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาไปจนถึง สิบเก้านาฬิกา ทยอยปรับเพิ่มการระบายน้ำจากอัตรา สองพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ขึ้นเป็น สองพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และคงอัตรานี้ต่อเนื่องมาจนถึงขณะนี้นะคะ ส่วนที่เขื่อนพระรามหกค่ะ วันนี้ปรับลดการระบายน้ำลงค่ะ อยู่ที่อัตรา ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ ลดลงจากเมื่อวานนี้นะคะ ที่อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แต่ว่าก็ยังคงอยู่ในระดับธงแดงหรือว่าเกินเกณฑ์วิกฤตระบายน้ำนะคะ ที่เกิน ห้าร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เนื่องจากต้องรองรับน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ